นี่ก็มืดค่ำยามเย็นแล้วนะครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ลงคลิป2คลิปไปแล้วนะครับ อันนี้ลืมลงคลิป ไอฉีด พ่นทางใบให้ดูนะครับ ว่าได้ใช้สารตัวไหนไปบ้างนะครับได้ใช้ยาตัวไหนไปบ้าง ผมลืมลงให้ดูนะครับ อันนี้ก็ข้าวโพดได้อายุได้ประมาณสัก45วันนะผมประมาณ44วัน นับวันปลูกนะครับ ก็มีตาดอกเลยนะ เริ่มจะมีช่อดอกออกแล้ว แล้วก็ แอ้ก็จะเริ่มโผล่ตามมา เมื่อดอกบานแอ้ก็จะโผล่นะครับ นี่ต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ต้นลำต้นก็จะอยู่ประมาณเท่านี้อายุ 45 วัน ระบบรากค้ำยันก็เป็นราก2ชั้นนะครับ อันนี้ ลักษณะอาการ มันเป็นได้หลายอย่างครับผมข้าวโพดใบล่างเหลืองเนี่ยแต่ส่วนมากผมมันจะเป็นแต่หน้านี้นะครับ บางทีก็เป็นเชื้อราบ้างขาดไนโตรเจนบ้างนะครับบางทีก็ขาดธาตุอาหารตัวอื่นก็มี แต่มันเป็นไม่เยอะอย่างนี้ไม่เป็นไรครับผมมันเป็นในช่วงอายุเท่านี้แล้วเราเป็นไม่เยอะด้วยก็ ถือว่าไม่เป็นไรครับผม อันนี้เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมใส่ เมื่อเช้าผมได้ฉีดพ่นทางใบไปช่วยไปนะครับ ว่าผมได้ใช้ปุ๋ยตัวไหนนะครับ ส่วนปุ๋ยน้ำหนักก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอย่างละเอียดนะครับ ก็จะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามนะว่า จะให้ปุ๋ยต่ออีกไหมก็ชุดนี้จะเป็นการให้ปุ๋ยน้ำหนักก็ 4600 นะครับ 4600 กับ 0060 นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ที่จะฉีด อันนี้ก็จะให้ไปผสมกับถังไปเลยนะครับ แล้วก็รอบต่อไปเราก็จะให้แค่ยูเรียเต็มที่ก็ลูกหนึ่งสองลูกเท่านั้นแหละครับ ก็ค่อยๆละลายผสมน้ำใส่ทีหน่อยทีหน่อย ส่วนทางใบก็คงจะไม่ฉีดแล้วครับ ทางใบก็ไม่มีอะไรให้ฉีดพ่นแล้วครับ หมดจบหลักสูตรครับผม ทีนี้ก็เต็มที่ก็จะซื้อแค่ยูเรียอีกแค่ ลูกสองลูกก็พอแล้วครับ ที่เหลือก็ นั่งรอรับทรัพย์เราละ ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับ ชุดนี้ ก็ทั้งประสบการณ์ทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างก็งัดมาใช้หมดนะครับ ทั้งเจอกับปัญหาเชื้อราแล้วก็ ใบเหลืองแคะแกนไม่โต ตอนนี้สูงเท่าหัวเราแล้วนะครับ ประมาณผมสูงประมาณ170ครับ นี่เห็นไหมถ้ามันออกดอกมันจะสูงประมาณ2 เมตรกว่า ถ้าข้าวโพดมันตั้งต้นได้ดีขนาดนี้ก็ ถือว่าโตตามเกณฑ์ครับผมผ่าน ช่วงนี้ระวังอย่าให้ขาดน้ำพอแล้วครับ แล้วก็ ให้ปุ๋ยชุดนี้เสร็จก็ เวลาให้น้ำก็ละลายปุ๋ยใส่ไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ สุดไอ้4600นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะผมใส่เลี้ยงลำต้นมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฉยครับ ก็ตอนนี้ก็ให้น้ำอยู่นะครับ พยายามให้ดินมันชุ่มอยู่ตลอดเวลาผมช่วงนี้จนกว่ามันจะ ติดฝักออกเมล็ดแล้วก็สร้างเม็ดเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราถึงจะ ให้บ้างไม่ให้บ้างก็ได้ครับผมน้ำช่วงนั้น ก็โอเคครับผม นี่ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการฉีดพ่นทางใบแล้วนะ ส่วนปุ๋ยทางใบนะครับ ผมก็จะใช้เป็น 0050 นะครับ นี่เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ผมยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผมที่เราคิดว่าเราไปดูอ่านฉลากให้ดีครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ 0050 ผมก็จะฉีดทางใบเสริมอีกทางหนึ่งครับ ส่วนทางดินผมก็ให้อีกอย่างหนึ่งนะครับทำไมผมถึงฉีดทางใบนะครับ คือว่าช่วงนี้พืชมัน ประสบกับความหนาวครับมันจะเป็นหน้าหนาวครับพูดง่ายๆมันหนาวมันไม่กินอาหารทางราก บางทีมันไม่กินอาหารทางราก ผมกลัวมันจะขาดสารอาหารก็เลยให้ทางใบเสริมเข้าไป ในอย่างผมตั้งงบผมไว้แล้วผมจะฉีดปุ๋ยกี่ครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่5นะครับก็ครั้งสุดท้ายคือใส่ไปเถอะชุดปุ๋ยก็อยู่ประมาณ500ครับค่าฉีดอยู่ประมาณ500กับ1,000พอดี แต่ถ้าเกิดใครฉีดเองได้ก็ดีนะครับ ประหยัดงบประมาณไปหน่อย อันนี้ก็จะเป็น 4600 นะครับ ผมก็จะให้ทางใบเสริมไปอีกทางหนึ่งนะครับ คือช่วงนี้ข้าวโพดใกล้ออกดอกแล้วเนาะ มันก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะออกดอก ให้ลำต้นมันแข็งแรง เผื่อว่ามันหนาวแล้วมันไม่กินอาหารทางรากก็ให้ไปทางใบเสริมไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีธาตุอาหารรองอีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็ธาตุอาหารรองก็จะเป็นพวกเหล็กกำมะถัน แมกนีเซียม แล้วก็สังกะสี พวกนี้มันจะป้องกันการ ขาดสารอาหารของพืชได้นะครับ พวกนี้จำเป็นนะครับ เหมือนคนเรากินข้าวกินน้ำแล้วก็ต้องกิน ยาบำรุงนะครับ ยาบำรุงนี่สำคัญนะครับ กินแต่ข้าวแต่น้ำอย่างเดียวบางทีไม่กินยาบำรุงก็จ่อยอยู่งั้นครับ ไม่โตหรอก ก็เหมือนคนก็เหมือนกันข้าวโพดก็เหมือนกันต้นไม้ก็เหมือนกันแหละครับ กินข้าวกินน้ำก็ต้องกินอาหารบำรุงประมาณนั้นแหละก็จะเสริมพวกธาตุอาหารรองไปหน่อยป้องกันอีกนิดนึง ให้มันขาดนะครับ หลังจากนี้ก็จะไม่ได้ฉีดยาแล้วครับ ก็จะเป็น ใส่ทางดินก็จะเป็นยูเรีย 4600 อย่างเดียว ก็จบชุดนี้ก็ใส่4600 ไปอีกประมาณสักลูก2ลูกก็เท่านั้นแหละครับ ที่เหลือก็ใส่น้ำแล้วก็นอนรอรับเงิน อีกประมาณสัก ไม่ถึง2เดือน 50-60 วันก็รอรับเงินนะครับ ทำข้าวโพดทำให้ง่ายก็ง่ายทำให้ยากก็ยากครับผม แล้วก็ผมก็จะใช้เป็นโดรนฉีดนะครับ โดรนก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แต่ว่าข้อดีของโดรนคือ มันจะเป็นละอองที่เล็กกว่าผม คือมันจะทำให้ปุ๋ยยาเรานี่มีความเข้มข้นสูงนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นโคนฉีดก็เขาก็จะผสมน้ำเยอะหน่อย อันนั้นก็ดีไปอีกอย่างครับไว้เวลาฉีดยาฆ่าหญ้าคนโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นโดรนฉีดก็ เน้นเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็น ก็เหมือนกันเป็นโคนฉีดก็เน้นเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็น ถ้าเกิดเป็นช่วงเช้าโดรนฉีดก็มันจะเป็นละอองเล็กๆใช่ไหมครับพอมันลงมาเจอกับหมอกเราเนี่ยมันก็จะทำให้ยามันกระจายตัวได้ไวกว่านะครับ แล้วก็พยายามใส่สารจับใบที่มันดีหน่อยนะเพราะว่าสารจับใบนี่เป็นหัวใจหลักของการ ฉีดยาเลยนะครับ ถ้าฉีดยาใส่สารจับใบไม่ดีก็เหมือนฉีดยาทิ้งบางทีมันก็คุณภาพมันก็ด้อยลงนะครับ มันก็ทำให้ยาเรามีคุณภาพมากขึ้นนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับขออนุญาตขอบคุณลุงป้าน้าอาแล้วก็ ผู้ที่ให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับฝากคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับกดติดตามไว้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจผมนิดนึงนะครับผมเกษตรกรบ้านนอกคนหนึ่งนะครับไอเด็กบ้านนอกครับผมชื่อช่องก็บอกอยู่แล้วนะว่าเด็กบ้านนอก ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ